ภาคเป็นสำคัญ เพราะเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนานี้นั่นก็เพราะว่าเรามีความเชื่อในพระองค์ ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระองค์ แล้วเราอธิษฐานความตั้งใจไว้ว่าเราจะยอมรับนับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ว่าเป็นผู้นำเราไปสู่ความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ เมื่อน้อมใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแล้ว ก็นำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่ทรงสั่งสอนเราว่าโลกนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังมีแต่ความทุกข์ อนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการสลายตัวไปในที่สุด การเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์ก็ตามย่อมเต็มไปด้วยความทุกข์ เราต้องบริหารประกอบกิจการงานเพื่อความเป็นอยู่ของตน ในงานประเภทนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ทำแล้วมันก็ต้องทำอีกทำแล้วก็ต้องทำอีกอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำไปจนยันตายเราก็ไม่ว่างเมื่อตายแล้วแต่ว่ายังไม่สิ้นกิเลสเพียงใด ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าวนลงไปฝ่ายต่ำคือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่เราก็ชื่อว่าเราขาดทุน ถ้าเราวนมาแค่นั้นมนุษย์ก็เราก็ชื่อว่าขาดทุนเหมือนกัน เพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้ากลับเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ชื่อว่าเราไม่มีอะไรดีขึ้น เรายังเป็นทาสกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมอยู่ นั้นเราก็จะขอยึดถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู อย่างเลวที่สุดชาตินี้เมื่อตายแล้วเราจะเป็นเทวดา หรือว่าเราจะทำความดีอย่างกลางให้เกิดเป็นพรหม และไม่เช่นนั้นเราสิ่งที่เราต้องการที่สุดนั่นก็คือพระนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระนิพพานแห่งเดียวเท่านั้นเป็นที่เสร็จกิจไม่ต้องทำอะไรต่อไป กิจอื่นที่จะต้องทำไม่มีอีกแล้วที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงเทศไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ดีอาทิตตปริยายสูตรก็ดีอนัตตปริยายสูตรก็ดี ลงท้ายองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศแบบนี้ เมื่อกิจที่เราจะต้องทำเราทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่เราจะต้องทำไม่มีนั่นหมายความถึงว่าเราเป็นพระอรหันต์ ถ้ายังไม่ถึงพระอรหันต์เพียงใดเราก็ต้องทำกิจต่อไปกิจประเภทนั้นก็คือภาระที่เราจะต้องปฏิบัติบริหารเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อเพื่อนฝูงเพื่อหมู่คณะ หรือเพื่อเทศประเทศชาติเป็นต้น มันก็เป็นกิจแห่งการเหนื่อย การเบื่อกิจที่ทำแล้วทำอีกอย่างนี้มีตัวอย่างมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วประมาณ10 ปี ในระยะนี้ไม่เกิน10 ปี ในระหว่างนั้นบรรดาพวกสักยราชก็ดีเทวทหะก็ดี สักยราชเป็นพระญาติขององค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวทหะเป็นพระญาติฝ่ายพระนางพิมพาราชเทวีตระกูลทั้งสองนี้เป็นพี่น้องเป็นเครือเดียวกัน ต่างคนต่างก็ออกบวชในพระพุทธศาสนากันมาก ท่านี้สมัยนั้นท้าวมหานาม เป็นพระราชาในฝ่ายสักยราชคือกรุงกบิลพัส ท่านท้าวมหานามได้มีพี่น้องด้วยกันอยู่สองคนคือท้าวมหานามกานุรุต และพระนางโรหินี สำหรับพระนางโรหินีนี่เห็นจะไม่ต้องเกี่ยวเพราะเธอเป็นผู้หญิง ท้าวมหานามจึงได้เรียกพระอนุรุตเข้ามาปรารภว่าตระกูล สักยะก็ดีเทวทหนครก็ดี ต่างคนต่างบวชตามพระองค์สมเด็จพระชินสีกันเป็นอันมาก แต่เหลือแต่ตระกูลเราสองคนนี้เท่านั้นยังไม่มีใครบวช ก็จะกลายเป็นคนหมันไป ถ้ากระไรก็ดีพี่จะขอบวชขอน้องจงอยู่ครองสมบัติคือเป็นพระราชา พระอนุรุตก็นิ่งฟัง แล้วท่านท้าวมหานามก็กล่าวว่าในเมื่อเจ้าจะเป็นพระราชาครองคนจงเรียนรู้กิจของ พระราชาและบรรดาประชาชนทั่วไปที่มีความต้องการ สมัยนั้นพระราชามีนามากต้องทำนา แต่พระอนุรุตเป็นเด็กเป็นอนุชาไม่เคยมีความลำบากไม่เคยทำกิจการงานกับเขา จึงถามว่าวิธีทำนาทำยังไง ท่านท้าวมหานามก็บอกว่าเวลาที่จะทำระยะแรกก็นำวัวควายออกไปนำไถออกไปนำอุปกรณ์ออกไป ไถนาให้เป็นรอย แล้วก็เอาข้าวหว่านลงไปแล้วก็ไถกลบแล้วใช้คร่ายคราดแล้วก็เก็บขี้ยา พระอนุรุตถามว่าเสร็จหรือยัง ท้าวมหานามก็บอกว่ายังไม่เสร็จต่อจากนี้ไปก็ดูน้ำดูพืชข้าวจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ ถ้าปรากฏว่ามีวัชพืชคือหญ้าที่จะทำอันตรายแก่ต้นข้าวมีอยู่แล้วก็ต้องถากต้องถางต้องถอน เป็นการรักษาต้นข้าว ถ้ามีตัวเพลี้ยตัวหนอนแล้วก็ต้องหาวิธีไล่ด้วยการยาไล่เชื้อดินเชื้อหนอนเพลี้ยและหนอนที่จะกินกอข้าว ท่านพระอนุรุตถามว่าเสร็จหรือยัง พระมหานามก็บอกว่ายังไม่เสร็จต่อไปข้าวโตขึ้นมาก็เป็นรวง เมื่อเป็นรวงแล้วมีเม็ดแก่เต็มที่ก็ต้องเกี่ยว เกี่ยวเสร็จกลับเข้ามานวดนวดแล้วเก็บไว้ในยุ้งในฉาง ท่านพระอนุรุตถามว่าเสร็จหรือยัง ท่านท้าวมหานามก็บอกว่ายัง แล้วก็บอกต่อไปว่าต่อจากนั้นไปก็นำข้าวมาสะสางมาสีมาซ้อมให้เป็นข้าวสารแล้วก็กิน ท่านพระอนุรุตถามว่าเสร็จแล้วหรือยัง ท่านท้าวมหานามก็บอกว่ายัง เมื่อกินข้าวป่าเก่าเข้าไปแล้วถึงฤดูทำนาใหม่ก็ต้องเอาข้าวเก่าไปทำเป็นข้าวพันธุ์ข้าวปลูกหว่านนาใหม่ แล้วทำอย่างนี้ต่อไป ถึงปีก็ต้องทำใหม่ได้ข้าวมาก็เกี่ยวอย่างนี้ตลอดชีวิต ท่านพระอนุรุตถามว่ากิจแห่งการทำนาทำมาหากินเนี่ยมันไม่มีการหยุดกันหรือ ท่านท้าวมหานามก็บอกว่าหยุดไม่ได้เพราะเราต้องกิน ญาติผู้ใหญ่ของเราทุกระดับชั้นก็ทำงานแบบนี้ถึงแม้ว่าจนกระทั่งตัวตายท่านก็ไม่มีโอกาสจะหยุด เพราะเป็นกิจที่เราต้องทำ นี่ท่านท้าวมหานามจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ผมจะบวชพี่เป็นพระราชาต่อไปก็แล้วกัน เป็นอันว่าท้าวมหานามก็ตามใจความจริงเวลานั้นท้าวมหานามเป็นพระราชาก็จริงแหละแต่ถ้าว่าปฏิบัติในธรรมะได้ถึงพระอนาคามี เมื่อพระอนุรุทธได้รับอนุญาตจากพี่ชายแล้วก็เชิญชวนเพื่อนอีก4 คนด้วยกัน มีพระเทวทัตร่วมไปด้วย แล้วก็มีพระอุบาลีที่เป็นนายช่างกลบกตามไปด้วย ไปบวชเวลาที่จะบวชก็ให้พระอุบาลีบวชก่อน ทั้งนี้ก็เพราะว่าในพระพุทธศาสนาใครบวชก่อนถือว่าเป็นอาวุโสผู้เป็นพี่ คนที่บวชที่หลังจะต้องเคารพซึ่งกันและกัน การที่ให้พระอนุรุทธพระอุบาลีบวชก่อนในฐานะที่เป็นคนรับใช้ ก็มีความอยู่ในใจว่าเราจะได้ตัดมานะทิฏฐิไม่ถือตัวว่าเป็นเจ้าเป็นนายถือว่าเขาเป็นพี่จะละพระละมานะตัวนี้นี่เป็นความเห็นขั้นแรก ต่อมาท่านก็บวชในพระพุทธศาสนา อาศัยที่ได้ฟังคำจากท้าวมหายานบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์หาความหยุดไม่ได้ ต้องทำมาหากินกันต่อไปแล้วก็ต่อไปเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ต้องหากินแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ท่านจึงไม่ต้องการจะหากินต่อไปเข้ามาบวชแล้วเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสพระนิพพานเป็นที่หมาย ว่าพระนิพพานเป็นเอกันตบรมสุขมีความสุขอย่างยิ่ง ขึ้นชื่อว่าความทุกข์นิดหน่อยย่อมไม่มีในพระนิพพาน มีความสุขบริสุทธิ์มีแต่ความเบา แต่ว่าคนที่จะถึงพระนิพพานได้ก็ต้องพยายามตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง เห็นว่าร่างกายไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารอนิจจังเกิดมาแล้วมันหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์อนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด ถ้าเรายังโง่รอการเกิดต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้โทษให้พระอนุรุตตบรรดาพระทั้งหลายฟัง ว่าร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรคเกิดมันแล้วทุกวันมันเป็นโรคที่สุด ไม่มีมนุษย์ตนใดไม่มีโรคแม้แต่หนึ่งวินาที อาการโรคอย่างอื่นไม่มีก็มีโรคชนิดหนึ่งที่ขังอยู่ในกายคือชิคัจฉาปรมาโรคา ท่านกล่าวว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งโรคะเขาแปลว่าเสียแทง เวลามันหิวขึ้นมามันหาความสบายไม่ได้มันไม่มีความสบาย ถ้าหากว่าเราตัดโรคร้ายคือความหิวเส้นได้ความอยากเส้นได้เราก็จะมีความสุข พระอนุรุทธถามว่าทำยังไงพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็บอกว่าให้พิจารณาเห็นว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เมื่อเราตัดร่างกายเส้นได้แล้วไม่เห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้หมด เพราะที่เราต้องการทรัพย์สินเรื่องการมีครอบครัวก็ความก็ใช้คำว่าเรานี่เป็นสำคัญ ฉะนั้นถ้าว่าท่านตัดคำว่าเราเป็นของเราได้ในร่างกายเสร็จแล้วท่านก็ชื่อเป็นพระอรหันต์ ท่านฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระวิชิตมารโดยย่อเพียงเท่านี้ก็เข้าป่าเจริญสมณธรรมคือธรรมกรรมฐาน ทรงจิตให้เป็นสมาธิดีแล้วก็พิจารณาขันธ์ห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟผสมกันเป็นกองโดยเฉพาะชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็มีความตายเป็นอดีสุดในระหว่างที่ยังไม่ตายร่างกายก็เป็นอนิจจังหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ โรคนิทางเป็นรังของโรคประพังคุณนางมันจะต้องเปื่อยเน่าไปในที่สุด ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีไม่มีอะไรชื่อว่าเป็นสาระแก่นสาร ไม่มีความสะอาดมีแต่ความสกปรกหาความเยือกเย็นไม่ได้เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ท่านพิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระชินวรเพียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นต่อแต่นี้ไปขบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายโดยทั่วหน้าตลอดจนบรรดาท่านญาติโยมพุทธบริษัท จงตั้งจิตกำหนดจิตของตนให้เป็นสมาธิโดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยคำภาวนา ถ้าจิตสบายแล้วก็พิจารณาเช่นเดียวกับพระอนุรุทธ ผลที่ท่านจะพึงได้ก็คือความสุขกายสุขใจในชาตินี้และในสัมปรายภพ แล้วต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจเจริญพระกรรมฐานจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ตามอัธยาศัย แต่ทรงสติสัมปชัญญะไว้ว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่าเราจะรู้คำภาวนารู้ภาวนาอยู่ตลอดเวลาที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ ในการปฏิบัตินี้เวลาเลิกจะไม่แจ้งให้เป็นไปตามอัธยาศัย ถ้านอนอยู่เพราะอาศัยการเตรียมมากภาวนาไปหรือพิจารณาไปจนหลับได้ก็ยิ่งดี เพราะว่าการนอนแล้วพิจารณาหรือภาวนาถ้าหลับก็แสดงว่าจิตเข้าถึงปฐมฌานจัดว่าเป็นความดี ตอนนี้สำหรับการเจริญพระกรรมฐานของเรานี้รู้สึกว่าในด้านปัญญายังบกพร่องกันอยู่มาก ขอให้ใช้ปัญญาใคร่ครวญกันมากใช้สติสัมปชัญญะเข้าควบคุมคือทำใจให้สบาย แล้วใช้ปัญญาพิจารณากันห้าและอาการทุกอย่างรอบๆกันไปผลดีจะเกิดกับบรรดาท่านทั้งหลาย และต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจึงกว่าจะถึงเวลาที่ต้องกระท่านต้องการจะเลิกสวัสดี